วิวัฒนาการไอคอนเครื่องคิดเลข iPhone จากเงาวับสไตล์เรโทรสู่ดีไซน์ไซกิ้งสุดล้ำ ปี 2007 iPhone OS 1.0 นี่คือจุดเริ่มต้น ไอคอน 3D โคตรเหมือนของจริง ปุ่มบวกลบคูณหารคือชัด ปี 2007 ถึง 2008 iPhone OS 1.1 ปัดสีให้นุ่มขึ้น และเปลี่ยนหารเป็นเท่ากับเรียบแต่แน่น ปี 2010 ถึง 2013 iOS 6 ยังคง 3D แต่ปุ่มใหญ่ขึ้น คมขึ้น เหมือนหลุดมาจากคอมยุค 90 ปี 2013 ถึง 2017 iOS 7 เข้าสู่ยุค Flat Design ทุกอย่างเรียบสุด ไม่มีเงา โทนส้มเทาสะอาดตา ปี 2024 iOS 18 จัดเต็มฟีเจอร์ใหม่ Math Notes บวก History พร้อมไอคอน โทนดำเข้ม ดุดันสไตล์โปร ปี 2026 iOS 26 นี่คืออนาคต Liquid Glass Design ปุ่มโปร่งใส ขอบมน มีแวววาวแบบกระจกหรู จากของจริง สู่ศิลปะดิจิทัล ดีไซน์ไหนคือที่สุดในใจคุณ คอมเมนต์ปีที่คุณชอบที่สุดเลย ใครทัน iOS 1.0 บ้าง